มันเหมือนว่าลุ้นน้ำกัน
ท้ายสองตัวมาแล้วครับ
ลุ้นน้ำกันลุ้นน้ำกัน ไปได้เฮ่ เขามาเฮ่นะพี่
มาแล้วมาแล้ว เลขท้ายสองตัว
สิบ่ติดศูนย์บ่ เก้าศูนย์บ่ สามศูนย์ ถือเด้อปูเด้อ
รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ถือน้ำกันเด้ อ
เลขที่ออก
เลขที่ออก ห้าแปด
ฮะ ห้าแปด
ห้า แปด
ออกหาแปดออกเลข
โอ้ย
ห้า
กันเขา
แปด
แปด
บอกหาเก้า
ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสอง
ออกเลขกันเขา
มีอยู่ที่
ตัวงวด
ห้า
ลอตเตอรี่นี่
วันที่สิบหกกันยายนพุทธศักราช
แปดครับผมเนาะ
สองพันห้าร้อยหก
โอ้ย
เลขท้ายสองตัวห้าแปดนะครับ
สิบแปด เลขที่ออก
ลอตเตอรี่มีอยู่ดินี่
ห้าแปด
ออกใช้เลขกันเขาคักเนาะ
ห้าแปด
รางวัลเลขหน้าสามตัว
นี่หาเจ็ด
รางวัลเลขท้ายสามตัว
หาเจ็ดหาแปดเลขกัน
พร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วค่ะ
หาสาม
โอ้
เลขติด
ย
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง
หากันสามตัวออก หาสี่
ว่ามัน
ล่างออกห้า
หาเก้า
รางวัล
แปดครับ มีใครถูกบ้างไหมครับผมเนาะ
ซึ่งมีเงินรางวัล
ออกถือใช้เขา
หก ล้านบาท
นี่ได้หาแปด
เลขกันเขาอีก
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัล
หาใบ เออได้หาใบแล้วได้ขึ้น
เออ
เงินรางวัลรางวัลละ
แล้ว
ได้หาไปแล้ว
หนึ่งแสนบาทค่ะ
เออ หาใบสงสัยสิมีเท่านั้นล่ะ
ล่างออกห้าแปดครับผมเนาะเดี๋ยวลุ่นบนต่อครับผม
เก้าศูนย์สาม
ห้าห้าแปด
เออ แม่นได้หาแปดหาใบ
พร้อมแล้วจะออกรางวัล
ห้าแปด
สิมีเท่านั้นล่ะ
ที่หนึ่ง
เรื่องล่างบอกหาแปด เออ
หาเก้าก็สิได้ใต้ดินน้ำอยู่เด้ อืม
เอาเลขนาเลขล่างมันออก
อันนี้ก็แปดห้า
เจ้าหน้าที่จะหมุน
อะไรเนี่ย
ห้าเจ็ด
อุปกรณ์ออกรางวัลนะคะ เพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน
ซื้อไว้ตอนที่แรกคุณเลย
เมื่อท่านประธานเห็นว่าคละกันดีแล้ว
เลขกันแน่นเอ้ยนี่เดียใบหนึ่ง
จะกดบัตรสัญญาณเพื่อให้กรรมการยกคัน
เลขกันแน่น
เลข
ยกเปิด
เลขในใบ
อะไร
ช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับ
ในใบอันนั้นแม่พัด
ขณะนี้ลูกบอลทั้งหกหลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้ว
ในในในใบม่วงใบขาวใบเขียวนั่นแม่
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะ
เลข
นี่ห้าแปดอีกใบหนึ่ง
นำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่าน
เลขเลขม่วง
เออได้
ประธานกรรมการ
ได้ห้าหกเจ็ดแปดได้แปดใบแล้ว
เมื่อได้ลูกบอลครบทั้งหกลูกแล้ว ท่านประธานจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่า
โอ้ยนี่แปดห้า โอ้ยได้แปดใบ
ซึ่งแยกเอาไว้ต่างหาก และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
โอ้ยได้ทุนแล้ว แปดใบได้เท่าไหร่ล่ะ มูพันหก แปดใบ
หาใบก็ได้หมื่นหมื่นหก
แปดใบแล้ว เลขกันนั่นในใบอันนั้นแหม ใบใบขาวใบม่วงใบเขียวนั่นแหม
การออกรางวัลในวันนี้นะคะ เป็นการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลหกหลักแบบใบและสลากการกุศลจำนวน
อืม ได้ห้า
เจ็ดสิบแปด ชุด ชุดละหนึ่งล้านฉบับ
ได้ได้ห้าใบ
สลากกินแบ่งรัฐบาลหกหลักแบบดิจิทัลยี่สิบเจ็ด
ห้าใบ
ชุด ชุดละหนึ่งล้านฉบับ
แล้วก็ได้อีกหนึ่งใบ
รวมเป็นหนึ่งร้อยห้า ล้าน
เลขบ้า
แล้ว
ฉบับ
ว่าท่าน
ก็ได้อีก
ราคา
เลขดัง
สองใบ
ฉบับละแปดสิบบาท
เลขนาเลขหลัง
และสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลัก
มันนั่น นั่นชื่ออยู่บ่วะ
ท่านที่ถูกรางวัลนะคะ
เบิ่งก่อน ฮะ
จะต้องชำระอากรสแตมป์ในอัตราหนึ่งบาทของเงินรางวัลทุก
ฮะ
สองร้อย บาท หรือเศษของ สองร้อย บาท และท่านที่ถูกรางวัลสลากการกุศล
โอ้ออกงามเลยหาแปดแม่เลยว่าได้ไปซื้อ
จะต้องชำระภาษีตามหน้าที่จ่ายในอัตราร้อยละหนึ่งบาทของเงินรางวัลค่ะ
เออถือกอยู่ สามสิบ ถือกสามสิบสามหมื่น ได้สามหมื่น ได้สามหมื่น
ในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์คุณกมลภพวีระพละนะคะ
นำแม่วิทย์ เลขปู เลขปูมันขาวมั้ง
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใด
เลขมันแต่ไสล่ะ เอา ไปลุ้นรางวัลที่หนึ่งนำกันกับบัดนี้เนาะ
เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังและนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ
ได้ ได้ได้ได้ ได้ห้าแปดสามสิบ บัดนี้ก็ได้อัน ห้าแปดอีก ห้าหกเจ็ดแปดใบ
ท่านประธานเสี่ยงขึ้นมาแล้วนะคะ
ได้ลอตเตอรี่แปดใบ
ได้หมายเลขสี่
ได้อันใต้นั่นสามสิบ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยคุณสุธาสินีศรีมานศักดิ์ผู้อำนวยการกลุ่มงานกฎหมายและระเบียบว่าด้วยการพัสดุ
สามหมื่น ยังบ่ทันถึงทุนง่ายเด้อ
เออ
ภาครัฐ
ถูกบน
กรมบัญชีกลาง
ให้ถูกบนเด้อบัดนี้เด้อ
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ
อืม ออกแล้วสิออกแล้วมามา
ได้เฮ่เด้อปูอีกเด้อ
หมายเลขถ้าพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
ให้เข้าสามตัวตรงนะปู่เด้อ
ให้ถือเลขปูเด้อให้ได้
ว่าง
นั่นอีก นะคะ
ให้ได้เฮเด้อปู่เด้อ
ตัวไหนเอ่ย
อย่าคมอย่าคมอย่าคมแห้ง
รางวัลที่หนึ่ง
ข้างบน
ให้ได้เฮเด้อ
งวดวันที่สิบหกกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่ออก
เลขที่ออก
ศูนย์เจ็ดสี่ หกสี่หก
โอ้
โอ้ เต็มเต็มเดือน
หกสี่หก
สี่หก
สกาว
โอ้สี่หกครับ
สี่หก
หกครับผมหกสี่หก
โอ้
สี่หกเดือนสกาว
สี่หก
พุทธศักราช
ป้า
ลอตเตอรี่คอย
ด
แปด
เข่าอีหลี
เลขที่ออกศูนย์เจ็ด
ป้าดของแม่ก็ได้อยู่ได้อล่ะ
โอ้ สี่หก
สี่หก
พี่น้อง
ของแม่ได้ตั้งหกสี่มา
โดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงจำนวนสอง
สี่คอยมาอีหลี
อ่า
โอ้
รางวัล
โอ้คอยไปขอจะซื้อสี่สี่หก
เนี่ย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 
ศูนย์เจ็ดสี่หก
ซื้อบางนึงนั่น
เข่าเลขวิ่งเข่าค่ะ
เจ็ดสี่
อืม
เอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ
ห้าและ
โอ
ศูนย์เจ็ด
้ย
เฮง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 
ใส่ละใส่ละสี่หกกูอยู่ใส่ละ
ศูนย์เจ็ดสี่หก
นะคะแต่ว่าซื้อ
เออออกติดหกอีหลีเนาะเลย
สี่หนึ่งหลาย
เอาสี่หกโอ้ตัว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 
สี่กับหกมา
ผล
ตัว
ซื้อสี่หนึ่งหลายตา
รางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข
เอาแม่
ว่า
สามหลัก
ซื้ออยู่ที่สี่หก
แต่ว่าสี่หกให้ซื้อตั้งแต่
รางวัล
มันอยู่ใส่ละ
มือแรกลอตเตอรี่
รางวัลเลขท้ายสองตัวของสลาก
ถึงวันที่หนึ่งนะแม่
ฮะ
กินแบ่งรัฐบาล
เนาะ
ว่าถึงรางวัลที่หนึ่ง
หกหลัก
หกสี่
ได้แม่
กันยาย
โอ
น
ถึงอยู่ใกล้
้สี่หก
ห้าร้อยหก
ๆถึงอยู่ใกล้ๆนี่ได้แม่รางวัล
เนี่ย
เนาะตา
ที่หนึ่งนี่
สี่หก
รางวัลสามตรง
รางวัลที่หนึ่งขึ้นให้
มีจำนวนหนึ่งรางวัลได้แก่
สี่หกตรงๆพี่น้องเอ้ย
ใส่ละ
หมายเลข
ซื้อแต่มือแรกลอตเตอรี่
สี่หกเดือนสกาว
สี่หก
โอ้ย
สี่เจ็ด
สี่หก
แต่ว่าไม่ได้ซื้อหลายดอกครับท่านผู้ชมซื้อเพราะได้รุ่นได้
มีเงินรางวัลทั้งสิ้นเจ็ดพันแปดร้อย
เอา
ฟังเนาะ
สิบแปดบาท
นะคะ
รางวัลสามสลับหลักจำนวนสองหมายเลขได้แก่
แต่ว่าขอให้เอฟซีถือก็ดีใจครับท่านผู้ชม
ของ
หมายเลข
สี่หก
คุณยายนั่น
หกสี่
เนาะ
นี่บ่ลอตเตอรี่
และหมายเลข
ศูนย์เจ็ดสี่หกสี่หก
โอ้สิมาลุ้นลอตเตอรี่อีหยังมันออกบนเนาะ
หก สี่จำนวนเงิน
เมเอาลอตเตอรี่
เออ
รางวัลสามพันหกร้อย
วันที่หนึ่งเนี่ยของเดือนสกาวเดี๋ยวแม่
บ่
สิบแปดบาท
ไปซื้อมือแรกจับ
หลาย
รางวัลสองตรงมี
สูตร
แม่น
จำนวนหนึ่งหมายเลขได้แก่หมายเลข
สูตรเขาให้หก เอาท่านผู้ชมผู้ใดทางใดถือแม่เอาไป
มันสิได้อยู่บ่
ห้าแปดเงิน
เบิ้ง
น่าสิ
นะคะ
รางวัลสามร้อย
มันได้ใต้น้ำใต้ตอนอยู่
เฮงเฮงรวยรวย
นะคะ
หาถือลอตเตอรี่ให้เพื่อเจ้าถึงรางวัลที่หนึ่งในแม่เนาะตาเนาะไอ้
ที่ตั้งหกสี่นี่
เออ
ไปเอาหกสี่มาว่าหั่น
ในลำดับต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลพิเศษของสลากกินแบ่งรัฐบาล
ว่าที่หนึ่งขั้นเนาะ
โอ
ตัวเลขสามหลักจำนวนหนึ่งรางวัล
้
ออกซื้อหนีหนีซื้อ
โดยท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงจับหมายเลขกรรมการ
อิหยังวะ
ไม่ได้ซื้อเลขว่านี่ซื้อเลขว่านี่
ขึ้นมาหนึ่งท่าน จากกรรมการที่เหลือ
เลขเดือน
ซื้อ
อีกสามท่าน
สกาว
ออกอีหลี
ว่ากรรมการท่านใดจะเป็นผู้ออกรางวัลพิเศษ
ได้ซื้อนำบ่เบิ่งกัน